สวัสดีครับท่านผู้ชมไม่แปลกใจเลยทำไมใครๆก็รักน้องลิซ่าแม้เธอจะมีผู้ติดตามในไอีมากกว่า63ล้านคนเข้าไปแล้วแต่เอกลักษณ์เรื่องความอ่อนน้อมถ่อมตนของน้องนั้นไม่เคยเปลี่ยนไปเลยวันนี้เรามีหลายเหตุการณ์มาให้ดูเลยนะครับถึงเอกลักษณ์อันนี้น้องลิซ่าวันนี้เดินทางจากเมืองนี้ประเทศฝรั่งเศสไปยังกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสครับซึ่งเป็นการเดินทางภายในประเทศนั่นเองโดยแฟนคลับเนี่ยคาดว่าจะกลับเกาหลีใต้ประมาณวัน 17, ไม่ก็19ตุลาคมนี้ทันมาโปรโมทเพลงซ็ซี่เกิร์ลที่จะปล่อยวันศุกร์ที่22ตุลาคมนี้พอดีเลยโดยวันนี้น้องก็ใส่หมวกชมพูของเซรีนเสื้อหนังสีดําซึ่งมูลค่าเกือบ2 0 0 0 0 0บาทบูทสูงถุงน่องดําส่วนท่าเดินของน้องก็น่าจะถูกใจแฟนคลับสาวๆหลายคนเลยทีเดียวมาเริ่มที่แฟนคลับท่านนี้ชื่อว่าคุณลารีฟ็อกซี่สองเก่อนเลยครับคนนี้เขาได้กอดน,น้องลิซ่าด้วยนะแล้วก็ได้ลายเซ็นด้วยถือว่าแต้มบุญสูงมากซึ่งน้องคนนี้เขาก็เตรียมตัวมาอย่างดีเลยแหละมีการเตรียมช่อดอกไม้ทนนนตะวัสีเเหลือองงซึ่ป็ดก โปดและสีโปดของน้องลิซ่าที่เคยให้สัมภาษณ์ไว้ในรายการคอมเพกนั่นเอง แล้วก็มีรูปน้องแมวกับลิซ่าอยู่ในช่อดอกไม้ด้วยวันนี้ถือว่าคนไม่เยอะมากครับที่สนามบินน้องลิซ่าก็เลยมีโอกาสได้ทักทายแฟนคลับแบบทั่วถึงนั่นเองถ้าเป็นที่สนามบินเกาหลีนี่ไม่น่าทําได้เพราะว่าตอนนั้นแฟนคลับเยอะมากนอกจากนี้น้องก็ได้แจกลายเซ็นให้แฟนคลับท่านนี้ด้วยเขียนด้วยปากกาเมจิกสีทองเลยทีเดียวเซ็นอัลบั้มนี้แบบสดๆเลยซึ่งตัวอัลบั้มคิดเนี่ยปกติก็หายากอยู่แล้วทุกวันนี้ยิ่งมีลายเซ็นแบบนี้แล้วเก็บได้ชั่วลูกชั่วหลานทีเดียวเลยครับมาต่อที่แฟนคลับอีกท่านนึงึงงชชื่่่อวาคุณเเเลซป็น ไทยยด้วเขาได้มีโอกาสสวมกอดน้องลิซ่าดูเหมือนว่าน้องลิซ่าจะจําคุณเลเชลได้ฮะเพราะว่าเคยวิดีโอคอลคุยกันแบบส่วนตัวมาก่อนนั่นเองโดยคุณเลเชลเนี่ยก็ได้มีการเขียนป้ายต้อนรับน้องลิซ่าด้วยที่สนามบินเขียนว่ายินดีต้อนรับสู่ปารีสใครน่ารักยกมือแล้วเต้นแล้ลิซ่าอ่าแล้วอย่างที่เห็นนะครับน้องลิซ่าก็จัดก,การเซ็นลายเซ็นบนแผ่นป้ายนี้ให้ด้วยเก็บได้ชั่วลูกชั่วหลานเช่น,ชนชเดียวกันครับกับแผ่นป้ายนี้จะเห็นได้ว่าน้องลิซ่าเป็นกันเองกับแฟนคลับสุดๆไปเลยแล้วก็ยังจําแฟนคลับของตัววเองไดดด้้ีย แม้ว่าจะอยู่ห่างกันคนละซีกโลกก็ตามแต่สุดท้ายเมื่อได้มาเจอกันก็เหมือนกับว่าเป็นคนใกล้ชิดกันมาตลอดก็มีแฟนคลับจํานวนมากนะครับเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับคุณเลเชลเป็นอีกคนหนึ่งที่สามารถอยู่จุดสูงสุดของการเป็นแฟนคลับน้องลิซ่าเลยก็ว่าได้แต้มบุญสูงมากอีกคนนึงครับอีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดในเมืองนีสนะฮะก่อนที่น้องลิซ่าจะเดินทางมาปรารีสตอนนั้นน,น้องลิซ่ากำลังเดินทางออกจากโรงแรมแล้วก็มีแฟนคลับกลุ่มหนึ่งเนี่ยไปเฝ้ารอน้องแล้วพอเจอน้องก็ได้ตะโกนออออกน้้งงตลลลลดดเวเวาายยสุท่ ก็ได้มีโอกาสหันกลับมาทักทายแฟนคลับแล้วก็เซ็นอัลบั้มให้ไปหนึ่งที่ครั้งที่น้องลิซ่ามีโอกาสทักทายแฟนคลับเธอมักจะทําอยู่สม่ําเสมอนะฮะแต่หลายๆครั้งสถานการณ์ก็ไม่เอื้ออํานวยอันนั้นเราก็ต้องเข้าใจด้วยคํานึงถึงเรื่องความปลอดภัยและเรื่องการบริหารเวลานั่นเองมาอีกภาพหนึ่งครับสุดประทับใจภาพนี้ที่อยากให้เห็นก็คือชุดเต็มของน้องนั่นเองสมแล้วที่เป็นสาวปารีสกับหมวกชมพูของเซรีนก็โดดเด่นมากที่สําคัญขาเล็กและยาวมากครับระหว่างที่ผมทําคลิปนี้ก็แอบหิวอยู่เหมือนกันนะแซนด ดูน่าทานน่าดูซึ่งน้องน่าจะกําลังทานอาหารอยู่นั่นเองพอมีแฟนคลับเข้ามาขอถ่ายรูปก็ลุกขึ้นมาถ่ายแบบเป็นกันเองสุดๆไม่รู้ว่าคนที่ทานอยู่ตรงข้ามนี่ใช่คุณเชอเชอฮาหรือเปล่าครูสอนเต้นคู่ใจของเธอนี่แหละครับคือเหตุผลว่าทําไมแฟนคลับถึงรักน้องลิซ่ามากเพราะว่าความอ่อนน้อมถ่อมตนความเป็นกันเองการให้เกียรติแฟนคลับการไม่คิดว่าตัวเองเป็นคนดัง เห็นแบบนี้แล้วไม่แปลกใจเลยครับกับผู้ติดตาม63ล้านคนบน IG ไว้ถ้ามีบรรยากาศดีๆจะมาอัปเดตเพิ่มเติมให้แน่นอนครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยขอบคุณครับ